นะคะวันนี้นะคะก็มาอยู่กันในเกม นี้นั่นเองนะคะก็คือเกมนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะคะซึ่ง EP นี้นะคะก็เป็น EP 2แล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย กดเข้าเกมเลยนะ เข้ามาแล้วนะคะก็จะเจออย่างนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปแต่งตัวกันเลยนะคะแล้วก็จะกดเข้าไปที่ ตัวเพิ่ม ตัวละครนะคะ และนี่นะคะเดี๋ยวเราก็กดเข้าไปที่คำว่าเพิ่ม เลย โอเคค่ะเราก็ได้เจ้าเด็กตัวนี้มานะคะ เราจะทำให้มันเป็นผู้ใหญ่แล้วกันนะคะก็เอาตัวสูงๆเลยค่ะ นี่นะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแต่งตัวนะคะประกอบ ประดิษฐ์ตัวละครเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาเป็นปากไหม หรือว่า สีผิวก่อนเนาะ ก็สีผิว โอเคค่ะก็จะได้สีผิวอย่างนี้เลย ต่อไปไปดูตากันนะคะว่ามันจะเป็นสีอะไร ไม่ใช่สีอะไรสิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เอาแบบตาปกติเลยนะคะตาปกติอันนี้ตาปกติแล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นจมูกค่ะไม่ต้องเอาใหญ่มากเนาะ แล้วก็สีจมูก นะคะ โอเคค่ะได้แล้วก็ต่อไปเป็นคิ้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะ เอาเป็นคิ้วไงดีนะคะ คิ้วปกติปกตินะคะแล้วก็เอาเป็นสีดำเนาะ สีดำ โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นสีดำเข้มมากเลยนะคะต่อไปก็เป็นปากค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบ รอยยิ้มแจ่มใสเลยละกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไฟไม่เอาเนาะ เอาเป็นสีแก้มดีกว่าค่ะ แก้มผู้ชายก็ประมาณนี้ละกันนะคะ กดเลือกสีใหม่ สีแบบอ่อนๆนิดนึง แล้วก็ไปเอาเสื้อผ้ากันค่ะ เสื้อผ้าจะเอาแบบนี้ละกันค่ะเดี๋ยว ไปเอาสีผมก่อนค่ะ สีผมก็เป็นสีดำเหมือนเดิมเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลือกทรงผมกันเลยค่ะ ก็เอาเป็นแบบนี้ละกันค่ะ แล้วตามด้วยหนวดเขานิดนึงนะคะ <laughs> ไม่ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าไอเสื้อผ้าเอาไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นหมวกกันบ้างนะคะ หมวกก็อย่างนี้เลยละกันสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วย แว่นตาค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็คือตัวละครที่ชอบนั่นเองนะคะ เราได้ตัวละครมาแล้วนะคะ แล้วก็กดออกเลยค่ะ แล้วก็รอนะคะ มันอาจจะรอนานหน่อยนะคะ พอมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มตัวละครไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวละครแล้วนะคะ ก็กดเอาไว้ตัวที่เข้ามาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ออกจากตรงนี้เลย ใครอยาก EP หน้านะคะ ใครอยากให้ทำ EP หน้านะคะ ก็เม้นมาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเท่านี้ละค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จะได้รับการแจ้งเตือนของเราทั้งหมดนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ